ไปเพชรบุรีครับ ไปช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งกันสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้กุ้งเป็นผลผลิตล้นตลาดผลพวงจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า หวังที่จะยกระดับรักษาราคาและก็เพิ่มรายได้ครับ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีครับ ทางด้านของนางวันเพ็ญมังศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี พาณิชย์จังหวัดนะครับ รวมไปถึงหัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการร่วมประชุมคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาเกษตรกรอันเนื่องมาจากผลผลิตทางการเกษตรระดับจังหวัดครับ ท่านรองผู้ว่าท่านบอกครับว่าปัญหาการจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรราคาตกต่ำเป็นผลพวงมาจากโควิด สิบเก้า ก็อยากจะให้การช่วยเหลือนะครับ โดยเฉพาะเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก ราย โดยหาแนวทางในการช่วยเหลือแนวทางแรกก็คือเฉลี่ยหารเท่ากันทุกคนส่วนแนวทางที่สองก็คือหากใครเลี้ยงมากก็จะได้รับการช่วยเหลือมาก ใครเลี้ยงน้อยได้รับการช่วยเหลือน้อยตามสัดส่วนที่เลี้ยง ซึ่งเกษตรกรได้เลือกแนวทางแรกครับ ซึ่งจะให้ความช่วยเหลือเท่ากันทุกรายรายละ เก้าร้อย กิโลกรัม ด้วยการชดเชยราคาส่วนต่าง เช่น การขายกุ้งในราคารับประกันกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท แต่เกษตรกรขายได้เพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็จะมีการชดเชยให้กิโลกรัมละสิบบาท
วันนี้เราก็เป็นการประชุมเรื่อง
โดยช่วยเหลือตามปริมาณที่จับได้จริง
การช่วยเหลือผู้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะคะ
แต่ไม่เกินรายละ เก้าร้อยกิโลกรัมนะครับ
ซึ่งเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเนี่ย
นอกจากนี้ครับ
เราก็จะมีระยะเวลาในการให้ความช่วยเหลือ
ก็ยังมีการกล่าวเพิ่มเติมว่าผลผลิตทางการเกษตรทุกชนิดครับ ขอให้ดูราคาตลาดด้วยว่าราคาสูงหรือต่ำ ถ้าราคาตกต่ำอาจจะต้องปรับเปลี่ยนการผลิต จะต้องใช้การตลาดนำการผลิตเพื่อให้ได้ราคาที่สูงขึ้น ซึ่งการค้าขายจะได้กำไรก็จะต้องเพิ่มรายได้ให้มาก และลดรายจ่ายให้เยอะโดยปัญหารายจ่ายของผู้เลี้ยงกุ้งส่วนใหญ่จะหนักค่าไฟนะครับ ซึ่งถือเป็นต้นทุนที่สูงมาก จึงจะต้องหาวิธีลดต้นทุนด้วยการใช้แผงโซลาร์เซลล์แทน ก็จะช่วยลดภาระต้นทุนการผลิตได้ครับ